มีหลักฐานแล้วนะคะ ปิ๊มปิ๊มไว้แล้วนะคะ หลักฐานเต็มเลยค่ะ มีตามปิ๊มหลักฐานมาหมดแล้วค่ะ นี่นายคนเนี้ยแหละ อันเนี้ยเขาโดนแกล้งอ่ะ ไอคนนี้มันด่าหนูรัตว่า ดาราตกกระป๋องคนติดตามก็ไม่มีแล้ว คนเนี้ยมันด่าเนี่ย มันมันจะหลอกจ้างงานหนูรัตด้วยชื่อชื่อเฟซว่าพิชยาพลาพิมดาราค่ะ มันแกล้งหนูรัตไปคนหนึ่ง นี่มีหลักฐานนะคะ เราพิมพ์ ใช่ คนด่าหนูรัตเยอะ นี่มีหลักฐานนี่ด้วยนะคะ นี่หลักฐานด้วยนะคะ หลักฐานนะคะ มีหลักฐานนะคะ หลักฐานชัดเจน หลักฐานเยอะมาก คนที่มันคอมเมนต์ในโทรมาแกล้งหนึ่งคนละ สวัสดีค่ะ นี่มีหลักฐานด้วยนะคะ คนที่ด่าหนูรัตเยอะ ใครเขาจะสนใจหล่อนถามหน่อยอย่าเพิ่งบล็อกนะ ขอด่าก่อน เพราะจะไม่สนับสนุนติดต่อไป คนเนี้ยเขาบอกว่าใครฟาร์มฟาร์มทุเรศของเธอ เนี่ยมันด่าหนูรัตทุเรศมากด้วยนะคะ พลอยระดานะคะพลอยระดานะคะ มันด่าหนูรัต คนชื่อพลอยระดามันด่าหนูรัตด่าแดงมากเลย นี่ ด่าแรงมาก มีหลักฐานชัดเจน ใช่ ให้ให้คนที่มาเลิกด่าได้แล้ว ไม่ให้พิมพ์สนุกสนาน พ่อสอนไว้ว่าให้ เอฟ ซี เลิกด่าหนูรัตได้แล้ว ให้พิมพ์ข้อความดีๆ พิมพ์ข้อความดีๆ แนะนำ ให้ไปหานาน เขาด่าจริงนะคะ ใช่ มีหลักฐานเก็บหลักฐานนี่ มีหลักฐานด้วย หลักฐานชัดเจนนะคะ มีหลักฐานด้วยนะคะ ถ่ายหลักฐานมาเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ มีหลักฐานชัดเจนด้วยนะคะ ถ่ายปิ๊มมาไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปแจ้งความด้วยนะคะ แล้วก็มันด่าว่ามันด่าว่าน้ำพริกไม่อร่อย อุ้ยแรงไม่น่ารักเลยด่าน้ำพริกในน้ำพริกกากหมูอ่ะ มันด่าแรงมาก มันด่าน้ำพริกกากหมู น้ำพริกกากหมูด้วยค่ะ แล้วตัวมันมันบล็อกไปเองมันบล็อกไปเอง เราบล็อกมันไม่ทันมันบล็อกไปเอง น่าจะเป็นโรคซึมเศร้านี่ด้วยนะคะ มีสาวสาวสองก็โทรมา เรามีหลักฐานเยอะมากเลยถ่ายมาเต็มหมดเลย หลักฐานชัดเจนค่ะ นี่นะ นี่นี่คนที่จ้างงานก็โดนหลอกไปแล้วนะคะคนนี้นายค่ะโดนหลอกหนูรับไปแล้ว คนที่จ้างงานหลอก นี่คนที่จ้างงานหลอก รับบทเป็นผีเปรตได้ไหม คนที่มันชอบแกล้งใน มันบอกว่ามันหลอกให้หนูรัตเล่นจินเลียดแต่ตดเล่นได้ไหม มันไม่ใช่ตะแกรงยินนะคะ มัน มันแกล้งมันไม่ยอมโอนมัดจำหนีบล็อกไปแล้ว เนี่ย มีหลักฐานชัดเจนเลย เยอะมาก เนี่ยนานที่มัดไว้อะไม่ยอมโอนตังอะ มันไม่ยอมโอนเงินมา ใช่ คนนี้ก็ด่าหนูรัตอยู่คนหนึ่งด้วยชื่อว่า A S A P A P R ด่าหนูรัตอยู่คนหนึ่งด้วยมันด่าหนูรัตว่าปากเหม็น เนี่ยมันด่าหนูรัตแรงมากเลยอ่ะคนเนี้ย คนเนี้ย ด่าหนูรัตด้วยอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวจะเรียกให้พ่อมาด่าเลย เคยออกข่าวไปครั้ง คนโคมาเต็มเลยอะ ใช่ นี่นะคะถ่ายมาไว้แล้วนะคะ ใช่ เยอะมาก ได้เยอะ คนเมื่อกี้นะคะที่มันคอมเมนต์ไว้ค่ะ เยอะแยะไปหมด ตอนนี้หนูรัตโกรธมาก